สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสวัสดี เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อยครับ มือนี้แล้วแล้วครับ พี่น้องมาเบิ้งครับสร้างจะประกอบ มินิเวทีครับพี่น้อง พี่แอนเป็นไงแลซับซ้อนเหลือเกิน <laughs> ระบบไหนดิพี่
ระบบฝาดมากเลย
บ่ test ดูยังเนี่ย
แล้วเสร็จแล้ว
test แล้วใช่ไหม
ครับผม
มาเบิ้งครับพี่น้อง ต้องลบเหลือแต่สีครับมืออื่นมันทาสีงานมืออื่นทามาทันแท้ทาทันหรือเปล่าพวกนี้ <laughs> โอ้
อ่าน ทายี่สิบนาที
ไม่ทาต้องพ่นเราแล้วพวกนี้ดิ
ทายี่สิบนาที
งานเก้าสิบสิบเอ็ดครับผมเนี่ย อ่าสวัสดีครับแพทย์มหาหมอลำไก่น้อยครับพี่น้อง ตอนนี้เรามารับเวทีครับเวทีเสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวแพทย์ไปหาสร้าง ไอ้ตรงกลางนี้ต่อยังไงพี่ทำไมมันต่อสองต่อสามต่อกัน
เพราะว่ามันมันระบบเราแก้ไขเอาพี่
พี่ลองดูยัง
รอแล้ว
ลองแล้วใช่ไหม
ปัญหา
แม่งลองหรอครับพี่น้อง ต้องถักถักถักกี่ตัวพี่ ถักสามถักเลยใช่ไหม
เอาเต็มเลย
ถักสามถักเลย เดี๋ยวเราเอา ไม้อัดใส่ดูพี่ ไม้อัดที่เป็นแค่จำลองนะครับ ไม้อัดครับ สองแผ่นนะครับเพราะว่าผมโมมี่นะครับผมมีแต่หกเมตรกับกับแปดเมตร ไม้อัดจะตีขอบย่างดีครับงานนี้เราต้องรบกวนพี่แอนนะครับรบกวน เทพแล้วนะผมยกช่วย
วางเลยวางเลย
อืม นี่นะครับเบิ้งเวทีครับพี่น้องสวยครับเวทีครับเป็นมินิครับ สองแผ่น งานพรุ่งนี้แล้วจะทาสีท่านบอดี <laughs> ไม่รู้ว่าทาสีท่านหรือเปล่า
อ่ายี่สิบนาที
ทายี่สิบนาที ใส่ทินเนอร์เยอะเนาะ
เยอะ
สวยครับนี่เป็นเวทีมินิของหมอลำไก่น้อยเองครับ ผมเห็นขึ้นมาเพื่อ ต้องให้สร้างประกอบไปเบื้องเลยครับเดี๋ยวไปแล้วผมประกอบว่าเป็นเรามีเสาถักด้วยนะครับดูครับว่าโอ้ยสลักตั้งร้อย <laughs> เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไอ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 นี่คอที่อยู่คอควายนะพี่
คิดมาจากเจ้าของควายครับ
อ๋อคิดมันเป็นฟาร์มควายไหม
คิดมาจากกระดิ่งควายเลย
ไปดีดีควายอ่าไหนลองดูครับ เมครับ โอ้เสาถักจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โหครับเสาถักครับสวยบ่สวยบ่หูครับ เราต้องเอาช่างแบบ อ๋อนี่คือสอดนะครับให้ให้เมื่อใกล้ๆก่อน เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูมี ต้องสลักต้องตรงใช่ไหมพี่
ต้องตรงตรงกันหมด
โอ้ต้องตรงกันหมด โอ้โห <laughs> มี ครับ เบิ้งครับพี่น้องโอ้โห แล้วมันจะถอดยากพี่เอาแค่สองตัวพอ แต่อยู่แน่นอนนะพี่
โยโย่
การันตีแน่นอนเลย อืม
พื้นมันต้องไม่เสมอกันตอนนี้
ไม่พื้นมันยังไม่ได้พี่เราเอาแค่คร่าวๆก่อน เดี๋ยวถ้าเป็นงานหน้าต้องก็คงได้แก้พี่ เพราะว่า ถ้ามันอยู่ด้านในหมดแล้วเวลาเราใส่เนี่ยพี่ เวลาเราใส่นี่ปุ๊บมันมันก็คือมันมันจะใกล้เกินไป
อ๋อ
คือผมต้องการให้อยู่ขอบนอก
อ๋อ
ขอบนอกเราต่อมันนี่ก็ได้เดี๋ยวค่อยแก้เอา
โอเค
งานงาน งานหน้าเราแก้เฉพาะจุดจุดจุดนี้ผมผมเอาผมเอามาเฉพาะเสา ผมเอามาเฉพาะเสานอก
โอเค
อ่าแล้วแล้วเราก็ซื้อเหล็กมาต่อตรงนี้หน่อยนึงก็ได้
โอเคเอาเอาเอาตัวนี้มาเหมือนเดิม
อ่า ตอนนี้เราเอาไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้ว อันนี้มันใกล้ไปแต่มันก็สวยหรอกแต่ว่าผมต้องการให้มันอยู่ข้างนอก
อ๋อคือการคือให้ความกว้าง
อ่ามันจะได้ความกว้างแล้วแล้วมันก็จะสวยอีกแบบแต่ว่าอย่างนี้มันใกล้ เพราะว่าผมสั่งป้ายมา ป้ายมันเท่าไหร่ป้ายมันยาวสองเมตรอะแต่มันก็โอเคหรอกแต่ว่าผมต้องการให้มันอยู่ข้างแล้วมันอยู่ ถ้าอยู่ข้างมันจะสวยเหมือนกันพี่
อ๋อ
เราเข้ามาแก้ได้ไม่มีปัญหาหรอกอันนี้เราทำแล้วแต่แต่แต่แบบมันพี่ทำออกมาสวยมากผมชอบ
คิดแบบ ไปเป็นตาไอ้เขาเรียกว่าอะไรตามตามหน้างานพี่
โอ้ตามหน้างานแล้วใช่ไหมโอ้ล็อก ตอนนี้ก็เหลือแต่สีอย่างเดียวเนาะ
อย่างเดียว
โอ้โห เอาแล้วนะพี่ผมผมเข้าใจแล้ว
โอเค
ไม่น่ายาก
เพราะพื้นมันไม่เสมอกันมันไม่ค่อย
พื้นไม่เสมอแล้วมันจะใส่ยาก
ใช่
ไปนู่นแล้วก็เคลียร์แล้วกัน
ใช่ครับ
ไหนพี่ลองขึ้นไป test ให้ผมดูหน่อย ให้ เอฟ ซี เขาดูเขามาแล้วครับพี่น้องกด ติดตามกด subscribe กดอันนี้ให้น้ำครับพี่น้อง
โอเคครับแข็งแรง
ข้างหลังผมไม่เน้นแล้วพี่ผมเน้นข้างหน้า
เพราะว่ามันระบบเดียวกันข้างหน้าด้านหลังก็
อ่า เนี่ยโอ้เสาถักครับพี่น้องสวยสวย ถ้าถ้าเมื่อวานถ้าผมได้มานะ คือจบเลยพี่แต่ว่าผมโทษดีว่าผมติดงานไง
ฝนมันตกฝนมัน
คือถ้าเรามาอยู่ตรงนี้คือพี่เอาเสาถักไปอยู่ข้างนอกมันก็จะความกว้างนะ
โอเคผมทีแรกผมว่า
แต่ไม่เป็นไรเราค่อยมาแก้ไม่มีปัญหาหรอกถือว่าพี่ทำแบบถือว่า สุดยอดแล้ว
คิดว่าตัวนี้มันไม่มีขาข้างล่างผมเลยฝากไว้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมซื้อมาอีกเส้นหนึ่ง
โอเคเดี๋ยว
อ่า
ซื้อท่อมา
งานหน้าผมซื้อมาอีกเส้นหนึ่ง
โอเค
ไม่มีปัญหาแล้วผมเอามาอีกเส้นหนึ่ง ถือว่าสิ่งจวดผมให้พี่แล้วนะ ได้จวดแล้วนะ
โอเค
พรุ่งนี้ไอ้วันที่สิบว่างไหมวันที่สิบว่างไปหาผมที่มาสองแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งช่วงเช้าอ่ะ
โอ้ยผมกลัวจะไม่ว่างเลยพี่
ไอ้ช่วงเช้าไงช่วงเช้าพอดีงานช่วงเช้าเขาแห่เจ้าบ่าวอ่ะ
โอ้ไม่ทันแล้วครับเพราะว่า
อยากให้ไปเอาไอ้อะไรมาจวดหน่อยที่นี่มีของจวดเยอะ
คอกควายผมนี่ก็ ต้องไปตัดหญ้า
ครูผมมันเยอะพี่เหล้าสี เหล้าขาวเบียร์อะไรพวกเนี้ยคือเจ้าภาพจัดให้หมดเลย วันนี้ต้องขอบคุณช่างนะครับขอบคุณสำหรับพี่แอดนะพี่แอนนะครับ หนุ่มจากอุตรดิตถ์หนุ่มจาก ใช่อุตรดิตถ์นะพี่
อ๋ออุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์นะครับอยู่ตีนเหนือ ล่างๆนะครับเหนือภาคล่าง แต่ก็สวยครับ ข้างหลังกาดกี่อันพี่ ข้างหลังสามใช่ไหม พี่ถอดเลยครับ อ่าตอนนี้ถอดเลย ก็ถือว่าสวย แต่งานหน้าเราจะมีแก้ไขนิดหน่อยนะครับ แก้ไขเดี๋ยวต้องเอามาข้างหลังเอานะไอ้เนาะแล้วมาข้างๆเอา ให้มีเวลาก็นี่เดี๋ยวมันฝนตกดูพด ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เขามา อ่า เอฟ ซี นะครับเขามาเบิ้งนะครับขอให้อยู่แดงมีฮีมีดีมีแห้งเมื่อสุขทุกคนเขามาแล้วฝากกดติดตาม กด subscribe นะครับงานวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สามมือนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้เบิ้งนางเอกตอนนี้น้ำท่วมบ้านนางเอกครับโอ้สงสารอยู่สัตอยู่สัตหีบ พี่แอนท่วมหนักนะพี่ ที่สัตหีบอะบ้านนางเอกอะ บ้านน้องหมวยอะท่วมหนักมาก พวกสงสารน่ะเมื่อเช้านางออกจากบ้านไม่ได้ต้อง เขาได้เอารถถังอะเอาถอดไอ้กระบอกปืนออกแล้วเอาเอาเข้าไปส่งข้าวอ่ะ <laughs> โอ้ อันดับแรกต้องเอาเวทีขึ้นก่อนเอาไม้กระดานขึ้นก่อนแล้วไม้กระดานเรียงแล้วเอาเหล็กขึ้นตาม เดี๋ยวลงเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาลงเฉพาะส่วนเป็นบางส่วนแล้วก็ไปทาสี ทาสีเอา เสร็จแล้วดิ เฮ้ยติดนี่ร้อยมาเอาตังค์ก่อนด้วย ติดนี่มีร้อยหนึ่ง มาเอาตังค์นี่ อ่ะสุดท้ายสุดนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องกันหลายนะครับผมขอบคุณครับ